Seiko Sport Jura ในรุ่น 7T62A นะฮะสวัสดีครับวันนี้ก็มากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับงาน service จาก Modify Watch กับสุดยอดนาฬิกาที่เป็นตำนานนะครับจาก Seiko ที่ Seiko ทำให้กับทีม Honda ในการแข่งขัน F1 นะฮะเป็นรุ่น Honda Racing นะฮะเรือนนี้ลูกค้าส่งมา service นะครับล้างเครื่องขัดตัวเรือนและสายนะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนแผง circuit นะครับสำหรับเรือนนี้มาดูที่สายนะครับก่อนที่จะทำการ service สำหรับเรือนนี้นะครับมีรอยเยอะพอสมควรแล้วก็มีรอย ลึกค่อนข้างจะมากนะครับ ทั้งตัวเรือนและสายรวมไปถึงบานพับนะครับมีรอยค่อนข้างหนักนะครับเราก็จะขัดเท่าที่เราจะขัดได้นะครับเพื่อจะไม่ให้กินเนื้อสแตนเลสมากเกินไปนะครับทั้งฝาหลังแล้วก็ ตัวเรือนด้านหน้านะครับตัวเลขก็หายแหว่งไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มจากการที่เรารื้อเครื่องมาก่อนนะครับแล้วก็ test ปุ่มกดว่าปุ่มกดยังใช้งานดีอยู่ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้างในของตัวเครื่องนะครับที่เป็นเขี้ยวถ่านหรือที่เรียกกันว่าขั้วลบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงวงจรหรือที่เรียกกันว่า circuit นะครับเนื่องจากลูกค้าทิ้งถ่านไว้นานนะครับในเครื่องทำให้ แผงวงจรหรือที่เรียกกันว่า circuit นะครับเสื่อมสภาพ ละลายนะครับเราจึงได้ทำการเปลี่ยน circuit ใหม่นะครับผม ซึ่งก็ต้องให้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องระบบ5คอยนะครับในรุ่น 7T62A นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแป้นทับ circuit นะฮะ ส่วนที่ฝาหลังนะครับ ก็จะมีซีลยางเพื่อจะกันน้ำของนาฬิกานะครับซึ่งซีลยางเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับก็จะปลิ้นออกมาข้างนอกนะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการ service ทั้งหมดเลยนะครับมาขัดตัวเรือนใหม่นะครับผม ขัด สายก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมื่อที่เราทำเสร็จแล้วนะครับนาฬิกาก็จะออกมาใสขึ้นเงางามขึ้นนะครับรอยที่ลึกก็จะตื้นขึ้นนะครับ นาฬิกาก็กลับมาเดินปกติแล้วฮะพร้อมส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากมีท่านใดนะครับสนใจงาน service จาก Modify Watch นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited และเว็บไซต์ olis.com นะครับหรือสามารถมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับมาดูงาน service แบบ real time ได้เลยนะฮะที่ Modify Watch นะครับพิกัดร้านอยู่ที่ถนนยานาวาตัดใหม่นะครับสามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะครับ Subscribe ใน YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปสวัสดีครับ